ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ตัดมาให้ชมกันสั้นๆนะครับกับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้น ไม่ค่อยได้มีใครได้เห็นนะฮะ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ วันนี้ วิ่งฝ่ากลางฝูงต่อหัวเสือนะครับ เรามาดูภาพกันนะครับ ครับเพื่อนๆอาจจะดูไม่ทันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูช้าๆนะฮะมาดูภาพช้าๆ slow motion กันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จากภาพนี้นะฮะถ้ามองเผินๆก็เหมือนกับแมลงทั่วไปที่บินอยู่ในอากาศนะครับ แต่ว่านี่คือต่อหัวเสือนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะแตกรังอยู่แถวๆใกล้ๆกับทางรถไฟ แล้วก็บินเป็นฝูงนะครับ ข้ามทางรถไฟในจังหวะที่ขบวนรถไฟเนี่ยกำลังวิ่งมาพอดีนะครับ แต่โชคดีนะครับที่ขบวนรถเป็นขบวนรถปรับอากาศ ซึ่งเป็นหน้าต่างแบบปิดนะครับ ซึ่งทำให้พนักงานและผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้รับอันตรายจากฝูงต่อหัวเสือฝูงนี้นะครับ